เมื่อวานนี้เวียนหัว เวียนหัวแล้วก็ท้องเสียมันติดโควิดหรือเปล่าวะ ครับก็สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับนะ กินทอดเขียดครับนี่ทอดเขียด ส้มตำ กินข้าวเช้านำกันครับนะวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับนะยี่สิบหกธันวา อีกสองมื้อก็จะถึงวัน พระเจ้าตากปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์กรุงธนบุรีนะครับนะก็เสียดายปีนี้บ่ได้ไปครับก็ ฟังประวัติพระเจ้าตากนิดนึงนะครับก่อนจะกินข้าว อ่าเป็นอย่างชาวนครศรีธรรมราช จังนับถือพระเจ้าตากรู้บ่ครับ เพราะว่า ตามประวัติศาสตร์พงศาวดารก็เขียนไว้นะว่าพระเจ้าตากถูกถูกทุบด้วยท่อนจันทร์มันบ่ครับ ถูกทุบด้วยท่อนจันทร์ถูกประหารชีวิต ตอนรัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์ของราชนะนั่น นะครับแต่ว่า อีก ทางหนึ่งมันมีสองทางเป็นเขียนไว้อีกทางหนึ่งคือ ลงเรือหนีมาบวชทางภาคใต้ แม่นครับหนีมาบวชอยู่นครศรีธรรมราชครับ นะ ชื่อวัดเขาพนมนะครับอำเภอร่อนพิบูลย์ นั่นแหละครับก็มาบวชจนอายุเจ็ดสิบกว่าปีนี่มั้งเจ็ดสิบแปดปีจะจากปีจำไม่ได้นะก็จังเสียชีวิตครับนั่นแหละก็ชาวนครศรีธรรมราชก็เลยนับถือพระเจ้าตากครับ ก็วันที่ยี่สิบแปดนี่ก็เป็นวันที่พระเจ้าตาก สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแทน จังหวัดอยุธยานะครับนะส่วนวันที่สี่ก็เป็นวันทหารม้า บ่เกี่ยวกันกับวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันทหารม้านี่ก็คือวันที่พระเจ้าตากชนะข้าศึกที่บ้านพานนก นั่นทหารม้าก็เลยถือเอาวันที่สี่เป็นวันทหารม้าครับมากินข้าวด้วยกันครับ ส่วนที่ผมใส่ชื่อว่าลูกพระเจ้าตากชื่อช่องว่าลูกพระเจ้าตากก็เพราะว่าผมเป็นทหารม้านะครับนะทหารม้านี่จะถือพระเจ้าตากเป็นพระบิดาของทหารม้าครับนะถ้าเป็นทหารราบนี่ก็สิเป็นพระนเรศวรนะครับนะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนเขาเขาฮ้อนนะมันเขียดฮ้อน อืม อืม อันนี้มะเขือนะครับ มะเขือเนื้อใหญ่เลย อืม เขียดอีโมเห็นไหมครับ อืม เข้ากันดีครับ อืม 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 เหนียวนะฉัน เหนียว นึกว่ามันจะผ่อยไม่ผ่อยมันเหนียว อืม กับข้าวเช้า ง่ายๆครับ เขียดนี่ก็ไปจับมาแต่แมคโครพุ่นล่ะ ผมซื้อมาถุงหนึ่งมันก็ใส่ช่องฟรีซไว้โอ้กินได้เป็นปีครับ ใส่ช่องฟรีซมันเป็นน้ำแข็งเลย น้ำเอามากินยังมาแช่น้ำอ่ะ จับเข้า อืม บอกว่าเผ็ดๆยายนี่มันบ่เผ็ดปานใดครับ พริกแล้วบ่เผ็ดปานใด อืม อืม ซุมื้อนี้ก็จะมีคนไปจับเขียดแล้วนะครับ เอ้ย เอ้ย รุ่นพี่เพิ่นไปจับเขียดเพิ่น ซื้อหวยงวดที่แล้วนี่แหละ หวยออกอย่างสามศูนย์สามเนาะ ก็ไปจับเขียดแล้วเพิ่นได้ยินเสียงเขียดมันฮ้องมันสามสองสาม สามสองสามเพิ่นมาซื้อหวย เกือบถึงของเพิ่นเนาะนั่นเป็นสามศูนย์ สามศูนย์สามเนาะหวยออก อื ก็ซื้อมาว่าอย่างไรครับเพราะที่มาเอาเม็ดมัน เห็นมันแก่แล้ว เม็ดมันงามดีว่าจะเอาเม็ดมันไปปลูกเนี่ย เขือ เขือม่วง เบิ่งเป็นแต่เผ็ดเถอะเด้ส้มตำแล้วจะบ่เผ็ดครับ พริกแล้วบ่เผ็ด อืม เพราะว่าผมติดโควิดปากผมไม่รู้รสชาติแล้วมั้ง <laughs> แม่นนะครับ บางทีมันก็ร้อนนะร้อนกับโควิดกันนะครับนะ เป็นหวัดนิดหน่อยไอนิดหน่อย <laughs> กูติดยังวะ ร้อนตลอด วันนี้เวียนหัว เวียนหัวแล้วก็ท้องเสียมันติดโควิดแล้วเปล่าวะ เริ่มร้อนเริ่มเริ่มระแวง บางทีเสพข้าวสารหลายมันเฮ็ดให้เครียดเครียดตามครับ ที่เสียเวลาเขาไปซื้อส้มตำซื้อของเสียเขาบ่คิดว่าแม่ค้าสิติดนะครับถ้าเกิดแม่ค้าติดเขาก็บ่รู้กันนะ อืม ซิมปูเบิ่งกัน อืม เค็มปิดปูน ทอดเขียด ส้มตำข้าวเหนียว แค่นี้สุดยอดแล้วครับ อืม นี่ฮะ สุดยอดอาหารบ้านๆ อืม อืม จับยศส้มตำกันเลย อย่างเดียวว่าเผ็ด อืม เจ้าปกติผมซื้อมากินบ่เบิดแค่ได้ส้มตำน่ะ มีแค่นี้แหละ เบิดเลย อืม แซ่บน้ำทอดเขียด เพิ่นอยู่ อืม นี่นะ กินแล้วก็นอนมันหยุด พักผ่อน อืม เขียดอีโม่ล้วนๆเนี่ย เอาละ ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม รับชมช่องลูกพระเจ้าตากแถมมีขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ